สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามี Toyota Hiace ครับมาชี้เป้ากันนะครับนะคันนี้เป็นรถตู้หลังคาเตี้ยครับ เป็นรถปี 2000 ครับคันนี้ อดีตนี่เป็นรถราชการครับกรมสรรพากรนะ ก็เครื่องยนต์นี่ก็เป็นตัว 5L ครับ 3,000 cc ดีเซลนะครับคันนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับ ก็แอร์นี่เย็นทั้งหน้าทั้งหลังครับ ติดปกติครับแผงคอยร้อน2แผงครับสู้แดดได้สบายนะครับ แล้วก็รถตู้คันนี้เป็นป้ายเขียวนะครับเจ้าของลงไว้แบบนี้นะครับว่า ไม่มีเบาะครับสะอาดสะอ้านนะเหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นสาย camping van ได้เลยครับหรือว่าจะเป็น แนวค้าขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ ขนของ เอาไปขายตามที่ต่างๆนี่ก็สะดวกสบายมากครับหลังโล่งๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะอเนกประสงค์แล้วครับแนวนี้ก็ ล้อนี่เป็นล้อแม็กขอบ15นะครับดอกยางยังหนาครับ ยางอะไหล่มีครบครับ เครื่องเสียงที่มีมาก็เป็น จอ Android ครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ครับ แล้วก็มีลำโพงดอก10นิ้วครับ1คู่ครับแล้วก็8นิ้ว2คู่ครับ มี power 2ตัวครับก็ ฟังกันเพลินๆเลยครับนะ รถคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 129,000 บาทครับ 129,000 บาท รถอยู่อำเภอ พระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ครับผมทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับนะมีเบอร์โทรอยู่ลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เผื่อรถขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามลบนะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าเจ้าของเขาขายไปแล้วเนี่ยเขาก็จะลบ โพสต์ ที่เขาโพสต์ไว้ในกลุ่มนะทิ้งไปนะครับมันก็จะเข้าไม่ได้นะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่ เข้ามาติดตามครับแล้วก็อยากจะได้รถนะคือผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้นะครับเพราะว่าถ้าลงแล้วเนี่ยมันจะติดไปในคลิปตลอดเลยครับถึงแม้ว่ารถขายไปแล้วก็จะยังมีคนโทรไปเรื่อยๆครับนะก็เลยใช้เป็นแบบ ลิงก์แทนครับนะเป็นลิงก์แทน เพราะว่าจะเป็นโพสต์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะแล้วก็จะนำมาแชร์ต่ออีกทีถ้าเจ้าของเขาขายไปแล้วลิงก์ก็จะเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเขาลบโพสต์นั้นทิ้งไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะไว้เป็นข้อมูลเอกสาร ครบพร้อมโอนนะครับคันนี้ปี 65นะครับนะเดือนธันวา สนใจก็เข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถช่องใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ